ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bbmmolly Channel เย้ วันนี้นะคะ มายด์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนในเชียงใหม่กันนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ
นะคะเราก็มาถึงแล้ว
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน中国超市นะคะ หรือที่แปลว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนั่นเอง พิกัดนะคะจะอยู่ที่ถนนอารักษ์ค่ะ ข้างร้าน Pinn shop เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากช้อปปิ้งนะคะ ก็มาช็อปได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่นำเข้าสินค้าเข้ามาจากจีนนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มนะคะ เครื่องปรุง อาหารแห้ง แล้วก็ขนมค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่มายด์ได้มาทั้งหมดในซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ ซื้อมาในราคา 373 บาทนะคะ แล้วขนมแต่ละอย่างรสชาติมันเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกที่มายด์ได้มานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบุรสหม่าล่านะคะ รสชาติก็จะเผ็ดๆชาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือเป็นขนมที่เราชอบมากๆเลยตอนเราอยู่จีนนะคะ มันต้องแกะตรงตูด เขามีรอยประมาตรงตูดอยู่ตรงนี้ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดี ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรสอีกรสชาติหนึ่งนะคะ เมื่อกี้รสหม่าล่านะคะ ที่เป็นซองสีส้ม ส่วนซองสีแดงจะเป็นรสเผ็ดอย่างเดียวค่ะ อร่อย เห็นไหมทุกคน เหมือนกันแหละ หมายถึงว่าหน้าตามันเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติคนละรสชาติกัน The best อันนี้คืออะไร เค้กไข่เหรอ เป็นเหมือนคุกกี้ปะ มี4ชิ้นนะคะ รสนม รสเนย รสนม รสเนย ประมาณนี้ หอม นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มี4ชิ้น เราว่าน่าจะเหมือนบิสกิต อันนี้ไม่เคยกิน อร่อย รสชาติเหมือนขนมไข่ที่ แข็งๆ มีกลิ่นเนยนิดนึง อร่อย หอมๆ ต้องไปลอง ต่อมานะคะก็จะเป็นเยลลี่สับปะรดนะคะ หวังจ่ายนะคะ อันนี้ตอนมาอยู่จีนโคตรชอบกินเลย มาแกะกัน หอมสับปะรดมาก โอ้เห็นไหม จะเป็นน้องสับปะรดน้อย อร่อยรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหนึบๆดี อันนี้จะเป็นเหมือน บ้านเราเรียกว่าอะไรอะ เหมือน voice ปะ ไม่ซื้อมา2รสนะคะ จะเป็นรสบลูเบอร์รี่กับรสมะนาว แล้วเหมือนข้างในก็จะมี butter มีเหมือนเนยข้างในด้วยนะ ลองดู อ่ะ ไม่มีเนย แต่อร่อย เพราะว่าเราชอบกิน ดี มันกับนม รส ชานมตัวนี้นะคะ จะเป็นชานมรสชีสนะคะ ซึ่งมันจะมีกลิ่นชีส ไม่เหมือนชานมธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็ จะมาชิมให้ดูกัน มีกลิ่นหอมชีส แล้วก็ชา แต่ว่ากลิ่นชีสชัดกว่า ตัวต่อมาที่เราได้นะคะ อันนี้ ก็จะเป็นมาม่า อันนี้ซองละ 45 บาทนะคะ จะเป็นรสผักกาดดอง รสเนื้อผักกาดดองนะคะ เด็กหอนะคะ จะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนมเปรี้ยวอันนี้นะคะ ราคา 25 บาทนะคะ เรายังไม่เคยชิมเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรก เรามาดูกันรสชาติจะเป็นยังไง หวานๆเปรี้ยวๆรสชาติเหมือนนมเปรี้ยวทั่วไป แต่ว่า หมายว่าแพ็กเกจแบบเนี้ย ถ้าเราเอามาใส่ตู้เย็นน่ะ น่าจะเลิศ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นชาเหมือนกัน อันนี้เป็นชายี่ห้อคิรินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชานม เคยกินอร่อยอันไหน หอม แต่ยังไม่มันเท่ายี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้มันกว่า แต่อันนี้หอมกว่า ก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่หวานมาก สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชามะนาวนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือมันจะเย็นค่ะ เหมือนมีมิ้นท์อยู่ในนั้น นี่นะคะ ชาก็จะเป็นสีใสแบบนี้ ก็คือชามะนาวไม่หวานมาก แต่กินไปแล้วจะรู้สึกเย็นๆที่คอเหมือนกินหมากฝรั่งไปด้วย ถ้าใครชอบมิ้นท์นะคะ ก็แนะนำค่ะ ไปตำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ใครนะคะที่อยากให้มายรีวิวอะไรอีกนะคะ หรือว่าอยากให้มายลองกินอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ จากใต้คลิปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมายก็จะไปซื้อมาลองอีกนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็มายก็ฝากติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้มายด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะมายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย